พ่อแห่งชาติ วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นพ่อตัวอย่างของปวงชนชาวไทยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตากรุณาอย่างหาที่เปรียบมิได้ พระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระนามเดิมว่า พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น ประเทศสหรัฐอเมริกา มีพระเชษฐภคินี และสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชสองพระองค์ คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงออกพระนามเรียกพระองค์เป็นการลำลองว่า เล็ก ด้านการศึกษา เมื่อพระชนมายุได้ห้าพรรษา ทรงเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนมาแตร์เดอี กรุงเทพมหานคร ต่อจากนั้นทรงเสด็จไปศึกษาต่อ ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนเมียมอง เมืองโลซาน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ได้ทรงเข้าศึกษาต่อที่ เอกอล นูเบลเดอลาซูอิสโรมอง ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนที่รับนักเรียนนานาชาติ และในระดับอุดมศึกษาทรงเข้าศึกษาในแผนกวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเมืองโลซาน และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้เสด็จนิวัตรกลับประเทศไทย พร้อมด้วยพระบรมเชษฐาธิราช พระบรมราชชนนี และสมเด็จพระพี่นางเธอ ด้านการครองราชย์ รัฐบาลได้กราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้นครองราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทรงเฉลิมพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระชันษาเพียง สิบเก้า ปี ด้วยพระปรีชาสามารถปราดเปรื่อง และมีพระจริยวัตรเปี่ยมด้วยคุณธรรมทุกประการ ซึ่งน้อมนำให้พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงดำรงสิริราชสมบัติ เพียบพร้อมด้วยทศพิธราชธรรม ทรงเจริญด้วยพระเกียรติคุณบุญญาธิการเจิดจรัส ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งปวง เพื่อประโยชน์สุขของปวงชน ด้านพระบรมราชาภิเษก วันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ตามโบราณคติยราชประเพณี ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ ในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ พระอัครมเหสี เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี ทั้งสองพระองค์มีพระราชโอรสและพระราชธิดาสี่พระองค์ ด้านพระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ อันเป็นประโยชน์แก่ชาวไทยตลอด เจ็ดสิบ ปี พระองค์ทรงพระราชทานโครงการในพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ ที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์การสาธารณสุข การเกษตร การชลประทาน การพัฒนาที่ดิน การศึกษา การพระศาสนา การสังคมวัฒนธรรม การคมนาคม ตลอดจนการเศรษฐกิจ เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทย อีกทั้งได้ทรงพระราชทานแนวทางการดำรงชีพแบบเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ให้ราษฎรได้พึ่งตนเอง ใช้ผืนแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประกอบอาชีพอยู่กินตามอัตภาพ ซึ่งราษฎรได้ยึดถือปฏิบัติ เป็นผลดีอยู่ในปัจจุบัน พระราชกรณียกิจที่สำคัญ และโดดเด่น ซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงการในพระราชดำริ มีดังต่อไปนี้ โครงการแก้งดิน โครงการปลูกหญ้าแฝก โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน โครงการสารานุกรมสำหรับเยาวชน ทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง หรือเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา โครงการฝนหลวง และกังหันน้ำชัยพัฒนา ด้านพระอัจฉริยภาพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีอย่างสูงส่ง ทรงพระราชนิพนธ์เพลงอันไพเราะ นับตั้งแต่พระเยาว์จนถึงปัจจุบัน รวม สี่สิบเจ็ด เพลง ซึ่งนักดนตรีทั้งไทยและต่างประเทศ นำไปบรรเลงอย่างแพร่หลาย เป็นที่ประจักษ์ในพระอัจฉริยภาพ จนสถาบันดนตรีในออสเตรเลีย ได้ทูลเกล้าถวายสมาชิกภาพกิตติมศักดิ์แด่พระองค์ ทรงได้รับการยกย่องเป็นอัครศิลปินของชาติ ทรงพระปรีชาสามารถด้านดนตรี แล้วยังทรงสร้างสรรค์งานจิตรกรรม และวรรณกรรมอันทรงคุณค่า ไว้เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของชาติ เช่น ทรงพระราชนิพนธ์แปลเรื่อง ติโต นายอินทร์ผู้ปิดทองหลังพระ และพระราชนิพนธ์เรื่องชาดกพระมหาชนก นอกจากนั้นยังทรงเป็นนักกีฬาชนะเลิศรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์